เฮ้ยเนี่ยมันมีธุรกิจหนึ่งเกิดขึ้นมามันเป็นโปรเจกต์ปลดหนี้มันชื่อว่าอินดีมสิบล้านบาทที่ผู้สำเร็จมันได้มาของสักชิ้นมันก็ไม่ได้ขาย สวัสดีทุกคนครับผมผมยศจันทนะเสวีครับวันนี้ก็มารบกวนเวลาของพี่ๆน้องๆหลายๆคนเพื่อที่อยากจะมาส่งต่อเรื่องราวดีๆครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจธุรกิจหนึ่งที่ผมทำมาแล้วปีกว่าๆละแล้วก็ได้ผลตอบรับค่อนข้างดีจากที่ตอนเริ่มต้นนะฮะด้วยโปรเจกต์ที่เรียกกันว่าโปรเจกต์ปลดหนี้เมื่อหนึ่งปีที่แล้วนะครับผมมีหนี้อยู่สี่ล้านบาทนะฮะก็ทำมาหนึ่งปีหนี้ผมหมดแล้วแล้วก็มีรายได้เป็นเงินเก็บพอสมควรใช้ชีวิตตามชื่อโปรเจกต์เลยครับว่าโปรเจกต์ปลดหนี้มีคนถามผมเยอะว่าที่ผมทำมาหนึ่งปีแล้วได้ไปประมาณสิบล้านสิบล้านบาทฟังไม่ผิดครับพี่น้องผมเสียภาษีเดือนละประมาณเกือบแสนคุณยศมึงทำยังไงมึงทำยังไงถึงได้เงินสิบล้านบาทนี้ก็จริงๆทำเยอะมากเลยนะแต่ที่ชัดเจนเลยคือทำไม่หยุดทำมาหนึ่งปีฮะทำไม่หยุดเลยทำมาหนึ่งปีเต็มๆแล้วก็ยังจะไม่หยุดด้วยแล้วก็จะทำต่อไปอีกไม่หยุดด้วยเพราะแม่งสนุก <laughs> แต่คราวนี้ครับพี่ๆน้องๆที่เข้ามาใหม่เนี่ยพยายามถามหาจุดเริ่มต้นว่าแล้วฉันจะต้องเริ่มต้นยังไงฉันจะต้องทำแบบไหน ไม่ได้เริ่มต้นในเวลาของคุณยศแล้วมาเริ่มต้นเวลานี้จะสำเร็จได้ไหมผมจะมาบอกเทคนิคที่ง่ายมากๆแล้วมันจะทำให้พี่ๆได้เงินแบบผมได้หรือเปล่ามากกว่าผมได้ไหมธุรกิจที่ผมทำครับชื่อว่าโปรเจกต์ปลดหนี้ทำกับบริษัทที่ชื่อว่าอินดีมโดยที่เจ้าของบริษัทนี้เนี่ยคือพี่ก้องพี่ก้องอัครรัตน์นิติพลไม่ใช่ก้องนูโวเป็นก้องอัครรัตน์นิติพลครับลองไป search ชื่อดูก้องอายุน้อยร้อยล้านไม่ใช่คนไม่ใช่แขกรับเชิญที่ไปออกรายการอายุน้อยร้อยล้านนะแต่เป็นเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านครับซึ่งพี่ก้องเนี่ย โอ้ยไม่ต้องพูดถึงประวัติแหละไปดูใน YouTube กันเอานะครับผมไม่อธิบายเรื่องประวัติแล้วกันแต่ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็เป็นแฟนรายการแล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจจากรายการมาพอสมควรก็เลยถึงจุดหนึ่งครับที่พอรู้ว่าตัวพี่ก้องเองทำบริษัทที่ชื่อว่าอินดีมแล้วกระแทกใจเข้าไปด้วยคำว่าโปรเจกต์ปลดหนี้ ก็ไม่คิดอะไรมากศึกษาทันที หลังจากศึกษาลงมือทำผลลัพธ์มันก็เกิดอย่างที่ผมได้บอกไปแล้วตอนต้นเรื่องผลลัพธ์ของผมในหนึ่งปีที่ผ่านมาผมก็ได้แก่นของความสำเร็จมาสรุปตกผลึกเป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกคนสามารถจะทำได้เป็นสูตรเป็นขั้นตอนที่เราเรียกกันว่าหนึ่ง สอง สามง่ายๆอย่างนี้เลยคือสูตรและขั้นตอนที่เรียกว่าหนึ่ง สอง สามแทนที่ด้วยคำพูดว่าเริ่มทำตามหนึ่งคือเริ่มสองคือทำสามคือตามเริ่มทำตามไม่ว่าพี่ๆน้องๆจะเคยทำธุรกิจลักษณะนี้ไหมหรือไม่ว่าพี่ๆน้องๆอาจจะเคยทำธุรกิจลักษณะนี้มาจนเชี่ยวชาญแล้วไม่แน่นะถ้าเกิดแก่นของมันเป็นแก่นคล้ายๆกันพี่แค่เอาตัวเองเข้ามาอยู่ในอินดีมก็สำเร็จแล้วเริ่มทำตามมันทำงานยังไงข้อที่หนึ่งเลยครับอันดับแรกสุดเราต้องเป็นผู้บริโภคของบริษัทอินดีมก่อน บริษัทอินดีมเปิดมาเพื่อขายสินค้าให้กับผู้บริโภค ถ้าเราจะเข้าไปเอาสตังค์เขามาปลดหนี้ เราต้องเข้าไปเป็นผู้บริโภคของอินดีมก่อน เมื่อเราเข้าไปเป็นผู้บริโภคของอินดีมเขาจะมีให้เราเลือกนะ ไม่ว่าเราจะเริ่มต้นที่ไซส์เล็กเรียกว่าไซส์ เอ็กซ์ เอส หรือไซส์กลางที่เรียกว่าไซส์ S หรือไซส์ใหญ่ที่เรียกว่าไซส์ L นะครับ แล้วแต่เลยว่าตัวเองจะเป็น เอ็กซ์ เอส เป็น S หรือเป็น L เริ่มให้ได้อย่ามีข้ออ้าง ตัวเองจะบอกว่าผมไม่มีเงินเริ่มมาพี่ยศ แล้วตอนที่ใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้มึงต้องใช้เงินปะเออ ถ้าตอนที่ใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้ต้องใช้เงินเพื่อไปหาเงิน มันไม่ต่างครับ แต่มันเป็นอีกวิธีการหนึ่งเท่านั้นเอง เริ่มให้ได้อย่ามีข้ออ้าง อย่าบอกว่าเพราะไม่มีเงิน เพราะไม่มีเวลา เพราะไม่มีโน่น ไม่มีนั่น ไม่มีนี่ ไม่มีเชี่ยอะไรเลย คุณต้องไม่มีข้ออ้าง แล้วคุณต้องมีความต้องการจะปลดหนี้ ข้อที่สองครับ ทำให้ได้ อย่ามีข้ออ้าง อินดีมไม่ใช่งานลงทุน ถ้าเกิดคุณคิดจะเอาเงินมาฝากที่อินดีม แล้วมันจะงอก <laughs> มันไม่งอก มันไม่ใช่งานลงทุน มันไม่ใช่เทรดหุ้น มันไม่ใช่ลง Forex มันไม่ใช่ money game มันไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ ที่อินดีมหลังจากคุณซื้อสินค้าแล้วหน้าที่หนึ่งเดียวที่คุณจะต้องทำ คุณจะต้องเป็นดาราครับ ฟังไม่ผิดเลยฮะพี่น้อง เป็นลาลาเนี่ยแหละฮะ เป็นนักประชาสัมพันธ์ คุณจะต้องเอาตัวคุณเองออกไปประชาสัมพันธ์เรื่องเกี่ยวกับอินดีม เหมือนที่ยศกำลังทำอยู่ตอนนี้ป่ะ ออกมาบอกว่า เฮ้ย เนี่ยมันมีธุรกิจหนึ่งเกิดขึ้นมา มันเป็นโปรเจกต์ปลดหนี้ มันชื่อว่าอินดีมนะเฟ้ย เฮ้ย มันสุดยอดมากๆเลย มันไม่ต้องขายของ ไม่ต้องสต็อกสินค้า สิบล้านบาทที่ผู้สำเร็จมันได้มา ของสักชิ้นมันก็ไม่ได้ขาย นี่ฮะ วิธีการประชาสัมพันธ์ ต้องเอาตัวเองทำตัวเหมือนดาราเลย มีช่องทางไหนบ้างที่ติดต่อตัวเองได้อะที่ตัวเองจะประชาสัมพันธ์ได้อะ ไอ จี YouTube Facebook ไลน์ ไลน์ แอด อะไรอีกอะอยากจะทำอะไรอะไปโพสต์ Twitter ทำเว็บไซต์ แจกใบปลิว เดินไปบอกเพื่อนข้างบ้าน ตั้งบูธอยู่กลางตลาดนัด แล้วแต่เลยฮะทำให้ได้อย่ามีข้ออ้าง ไม่มีเวลาไปทำเลยคุณยศ ไม่มีเวลาไปทำแล้วเอาเวลาไปทำอะไร เอาเวลาไปทำงานที่มันทำให้คุณเป็นหนี้เหรอ ถ้างานที่คุณทำอยู่ตอนนี้มัน work จริง คุณต้องไม่เป็นหนี้ป่ะวะ ถ้ามันคุ้มกับรายจ่ายจริง คุณต้องใช้จ่ายได้สบายๆป่ะ งั้นลองแบ่งเวลา ไม่ว่าจะเป็นเวลาพักเที่ยง ไม่ว่าจะเป็นเวลาหลังเลิกงาน เวลาก่อนจะนอน มาโพสต์ Facebook เกี่ยวกับเรื่องอินดีมดีไหม ออกมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องอินดีมดีไหม ใช้แค่นี้เอง ใช้วิธีการทำงานแบบนี้เอง ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้เรามีสอนให้ ไม่ต้องคลำทางเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไปคือหนึ่งคุณเริ่มด้วยตัวคุณเอง สองคุณมาทำด้วยกัน เราไม่ปล่อยให้คุณทำคนเดียวเว้ย เราจะสอน เราจะจับมือทำให้ เราจะมีวิธีการ เราจะช่วยด้วย จำเป็นไหมฮะ ที่จะต้องประชาสัมพันธ์ตลอดไป ก็แล้วแต่ความชอบ ถ้าคุณเป็นคนไม่ชอบประชาสัมพันธ์ ผมแนะนำให้คุณฝืน ฝืนให้ได้สักสองคนพอ ไม่ต้องประชาสัมพันธ์เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน แค่ฝืนประชาสัมพันธ์ให้ได้สองคน โอเค เมื่อคุณฝืนประชาสัมพันธ์ได้สองคน สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นคือ ข้อที่สามครับ สูตรข้อสุดท้าย ขั้นตอนสุดท้าย ตามฮะ เมื่อกี้เราเริ่มแล้ว เราทำแล้ว ประชาสัมพันธ์สองคนแล้ว ข้อที่สามคือเราตามครับ ตามให้สองคนที่เราประชาสัมพันธ์เข้ามาเมื่อกี้ เขาไปเริ่มทำตาม เฮ้ย ง่ายอย่างนั้นเลยเออง่ายอย่างนั้น ไม่ต้องพูดให้ยากอะ่ะ ผมลองแล้ว แล้วมันเป็นแก่นของมันแล้วว่าผมทำติดต่อกันมาหนึ่งปีด้วยวิธีการเนี้ย เฮ้ยแม่งอินดีมจ่ายเงินให้ผมมาสิบล้าน ตามสองคนนั้นให้มา เริ่มเป็นผู้บริโภคให้ได้อย่ามีข้ออ้าง ให้เขาประชาสัมพันธ์ต่อออกไปสองคนให้ได้อย่ามีข้ออ้าง และตามสองคนของเขาให้ประสบความสำเร็จ ต่างคนต่างทำงานแค่นี้ นอกเหนือจากนั้นจะมีคนแบบอียศคนอินดีมที่โพสต์เต็ม Facebook ไปหมด เต็มไปหมดเลย เขาคอยช่วยเหลือนำพาพี่ๆน้องๆสู่ความสำเร็จ ปล่อยให้เราได้ช่วยบ้าง อย่าทำงานคนเดียว อย่าเก่งคนเดียวเลย มาให้เราได้ช่วยบ้าง โอเค สูตรนี้มีแค่นี้จริงๆ เริ่มทำตาม เริ่มให้ได้ อย่ามีข้ออ้าง เป็นผู้บริโภคให้ได้ อย่ามีข้ออ้าง ทำให้ได้ อย่ามีข้ออ้างประชาสัมพันธ์ออกไปให้ได้ ฝืนให้ได้อย่างน้อยสองคน และข้อที่สามครับ ไปตามให้สองคนนี้ เริ่มทำตามให้ได้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไร ถ้าคุณทำแบบมีวินัย ถ้าคุณทำตามที่เราสอน ตามที่เราแนะนำ คุณเรียนรู้ไปตามนั้น เดือนแรกคุณจะมีรายได้หลักหมื่น โดยไม่ต้องซื้อของเพิ่มเลยแม้แต่ชิ้นเดียว จริง มันจะได้มายังไงมีคลิปให้ดู เดือนที่สองคุณจะมีรายได้เกือบครึ่งแสนครับ ประมาณ ห้าหมื่น สี่ห้าหมื่น บาท ในเดือนที่สอง ในเดือนที่สาม ถ้าคุณทำแบบมีวินัยมากพอ อยู่ในระบบมากพอ แล้วก็ยังมุ่งมั่นมากพอ การประชาสัมพันธ์ของคุณประสบความสำเร็จ ในเดือนที่สาม คุณมีโอกาสรับรายได้หลักแสนครับ ในช่วงเวลาเพียงสามเดือน แค่นี้ตัวเองก็สำเร็จแล้วฮะ เนี่ยแหละ อินดีม ที่เรียกกันว่าโปรเจกต์ปลดหนี้แล้วหลังจากนั้นน่ะทุกวันนี้ยศนะยศและครอบครัวที่ทำอินดีมกันมาหนึ่งปี มีรายได้เฉลี่ยเดือนละประมาณหนึ่งล้านบาททำไมผมกล้าพูดแบบนี้ผมไม่กลัวเรื่องของภาษีผมไม่กลัวสรรพากรไม่กลัวอะไรหรอคือคือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าพวกผมอะจ่ายภาษีเต็มนะธุรกิจอินดีมเป็นธุรกิจที่ถูกกฎหมายไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ได้รับอนุญาตจากสคบเรียบร้อยแล้วผมกล้าพูดเรื่องราวเหล่านี้เพราะผมอยู่ภายใต้กฎหมายกำหนดอยากจะส่งต่อเรื่องนี้แค่นี้ครับถ้าเกิดผมบังเอิญเปิดใจพี่ได้หลายๆคนเนี่ยจะทำธุรกิจสนใจแค่ให้กูทำอะไรแล้วกูจะได้อะไรยศออกมาบอกตอนนี้เลยให้คุณทำหนึ่ง สอง สามแล้วคุณจะได้เดือนที่หนึ่งหมื่นกว่าเดือนที่สองเกือบครึ่งแสนเดือนที่สามได้เป็นแสนและไม่ต้องกังวลเรื่องราวเหล่านี้ทั้งหมดมีพวกเราฮะที่เป็นดารารุ่นพี่คอยช่วยสอนถ้าผมบังเอิญเปิดใจพี่ได้ ผมขอแนะนำให้พี่ไปดูคลิปเพิ่มเติม พิมพ์คำว่าอินดีมที่หน้า Google ก็ได้ แล้วพี่จะเห็นหมดเลยครับ มีทั้งคนที่ด่าอินดีมไว้ มีทั้งคนที่ชื่นชม มีทั้งคนที่ทำแล้วเลิกทำไปแล้ว มีทั้งคนที่กำลังทำอยู่ได้เงินเยอะแยะมากมาย ปลดหนี้ปลดสินได้เพียบ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าเราจะปล่อยให้คุณทำงานคนเดียว นี่คือสิ่งที่เรากำลังพยายามอยากจะบอก ผมไม่ได้มาบอกรายละเอียดว่าเงินมันได้มายังไง แต่ผมมาบอกว่าทำยังไงแล้วคุณจะได้ประมาณไหน ส่วนรายละเอียดหาศึกษาเพิ่มเติมได้ มีคลิปอีกเพียบเลยครับ นี่คือคลิปที่ผมอยากจะทำเอาไว้เพื่อส่งต่อให้กับพี่ๆน้องๆสั้นๆ ว่า หนึ่ง สอง สาม ของเรามันคืออะไร แล้วเชื่อผมเถอะ ถ้าคุณมุ่งมั่นมากพอ ถ้าคุณมีวินัยมากพอ มาครับ เดี๋ยวช่วยกัน เดี๋ยวยศจะคอยช่วยด้วย โอเค ใครก็ตามที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อกลับไปหาคนที่ส่งคลิปนี้ให้กับพี่นะครับ เขาจะมีคลิปวิดีโออยู่อีกตัวหนึ่ง เรียกว่าคลิปในตำนาน สี่สิบ นาที ที่เปลี่ยนชีวิตคนมาแล้วกว่า สี่หมื่น คน รวมถึงเปลี่ยนชีวิตผมมาแล้ว จากติดหนี้ สี่ ล้าน กลายเป็นตอนนี้มีรายได้เป็น สิบ ล้านแล้ว ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ประสบความสำเร็จ ถ้าเกิดว่ามีคำพูดไหนที่เกินเลยไป กราบขอโทษด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดตัวตนของผมและตัวตนของพี่มันดันทำงานด้วยกันได้ มาครับ ยศยินดีต้อนรับเข้าสู่โปรเจกต์ปลดหนี้กับอินดีมนะสำหรับวันนี้ผมยศจันทนเสวีนะครับ ถ้าเกิดวันนี้เกินเลยไปกราบขออภัยนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ไปก่อนนะ สลังเฮโย